โอ้ยละบุญเอ๋ยบุญในยามนี้กรณีโควิดผ่าน ขอลำลองได้ประสานสาธุการเด้อทุกท่านโอ้ยงานนี้ แม่นทุกคนเด้อละนาย เอ้ย โอ้ยละนา ละพี่น้องเอ๋ย มาอีกแล้วคนบุญเอ๋ยเด้อหนุนทรง ก็ยังคงต่อเนื่องเหลืองเหลื่อมอยู่สู่วัน มีหลายเจ้าภาพว่านั่นทุกคืนวัน ได้มาซอยคอยดูแลพี่น้องประคองไว้ในส่งเสริม คู่เมืองแก่พิทยาคมเปิ้นกะเริ่มรวมหมู่คณาจารย์ มาสมานสามัคคีจุดพี่พี่อีมาให้ กับทั้งของเครื่องใส่ปัจจัยเอ้ยโอ้ยไล่ลัง ทางคู่นี้และทีมงานกะบอยังสิได้ว่าซอยสู้ มีกะทิบอกให้รู้นำมาสู่ทางศูนย์ บุญสอพ่อ ชุ่มแสงสีแต่งมาคือดาม ตามมาด้วยเจต้อยเหมาเครบทั้งคัน นับเป็นวันสดใส หลังไหลในวันนี้ เจ้าภาพมี โอ้ยหลายแท้ มาดูแล บ่เว้นวาง ทางร่องครองทะไล่ลำกะบ่ร่างมาทางสู่ว่าซอยกัน ป่าท่องโก น้ำเต้าหู้ด้วยนั่นมาแบ่งปันนั่นละพอ ขอขอบคุณเจ้าภาพได้สร้างก่อ ขอกุศลบุญซอยอยู่ให้ซุ้มเจ้า แม่นอยู่ดี ให้ซุ้มเจ้า แม่นอยู่ดีเป็นเศรษฐี นั่นละนา ขอขอบคุณเจ้าภาพทุกท่าน ทั้งเจ้าภาพในมือนี้มือหน้าและที่ผ่านมาทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ขออนุโมทนาสาธุครับ